โอเค ก็สวัสดีคนทุกคนด้วยครับ ผม X P Gamer วันนี้ผมจะมาเล่น Roblox Map Slap Battle นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่ากติกามันเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวก่อนรอมันโหลดเข้าก่อน เดี๋ยวดูก่อน มันกำลังอัดแบบมีเสียงอยู่ใช่ไหมทุกคน โอเค และรอเข้าเกม โอเค เกมเข้ามาแล้วครับ นี่ จะเป็นหน้านี้เลย โอ้เน็ตผมหลุดหรือเปล่า ไม่ได้หลุด โอเค ตกใจอะไรเพิ่มขึ้นมา มา let's go อู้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 เสียงดัง แหลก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 นั่นแหละ โดยผมมีค่าการตบอยู่ที่ 827 นะ ก็คือวิธีได้ค่านี้ก็คุณก็แค่ไปตบคนอื่น เดี๋ยวมันมัวไปหมด ซึ่งผมชอบใช้อันนี้ นี่ Ghost ไอพวกนี้หาได้จากแบทนะครับ นี่มันจะหาได้จากแบท พวกคุณสงสัยว่าแบทคืออะไรนี่ครับ นี่ก็คือแบท นี่ครับ นี่คือแบท มันแหลก มันแหลก แล้วมันไม่ขึ้นภาพนะ เนี่ย มันเป็นแบท เนี่ย แบทแท้ๆเลยครับเนี่ย โอเค หลังจากนั้นน่ะ คุณก็แค่เข้าไปในแมป โอเค มันก็จะมีบางถุงมือที่ราคาแพงแล้วก็ตบแรง อย่างเช่นถุงมือ God Hand นั่นแหละ นั่นไง มันหยุดเวลาผมแล้ว เดี๋ยวผมจะใช้ skill ล่องหน เข้าไปตบ God Hand นะครับ เข้าไปตบถุงมือพระเจ้า นั่นแหละ คนนั้นแหละ ปุ๊บ เดี๋ยวนะ อุ้ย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 ดีๆอะไรผ่านหน้า หาค่าคนไปมั่วตัวแล้วกัน อู้ดูมันหยุด หยุด น่าเกลียดมาก คนน่าเกลียดเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยว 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 ตบไอ้นี่แหละ โอ้โห ไม่โดน เอ้า ตกไป โดนไหม ไม่โดน นั่นไง เรียบร้อย มันสิงผมแล้ว ขอบใจเพื่อน ขอบใจเพื่อนเซน ต่อไปก็ตานายตายแล้วแอะ มันเล่นยากมากอะเพราะมันแหลกไง มันเน็ตไม่ค่อยดีอะเน็ตมันไม่ค่อยดีแล้วมันแหลก มันแหลกมากๆ ที่ผมจะลอบสังหาร God Hand นะครับ ถ้ามันไม่หยุดเวลาก่อนอะคือผมไม่ชอบท่าหยุดเวลาของมัน ลอบสังหาร เฮ้ย ผมลอบสังหารไม่ได้ มันรู้ เมื่อมันรู้อ่ะนั่นแหละ เฮ้ย ไอตัวไหนดีนะ ไอ้นี่ละ โอ้ อุ้ย อุ้ย โอ้โห ไม่นะ ไม่นะ เอือ ทุกคนก็เห็นใช่ไหม มันแหลกมาก มันเป็นแมปที่โคตรแหลกเลยสำหรับผมนะ เอา ชิปละ เอา เข้ามาตอนไหนวะเนี่ย เฮ้ย โดนหยุดเวลาอีกแล้ว โหดมากอะถุงมือพระเจ้าอะ <laughs> เขามองไม่เห็นผม เฮ้ย what the what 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 เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวใครดูดผม มันดูดผมเข้ามาถุงมืออะไรวะ เออเออเออ no one respawn นะ ไหนอีกละ ผมบักอีกแล้ว บักอีกแล้ว บักอีกแล้ว เออ บัก มันบักครับ อย่าไปสงสัยเลย มันบัก เว้ย ไอตัวแสบเนี่ย ไอตัวแสบไอเนี่ย อืม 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 <laughs> ผมตบทีมีเสียงกรี๊ดอะ เฮ้ย อะไรวะ รอบสังหาร แน่โดนดูดเข้าไปตบอีกละไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย ต้องหลบ ตบไอ้นี่ละ ตบยากมากอะมันจับจังหวะยากยิ่งไอ้ดีมเนี่ย ยากมากถุงมือบักดีม ถุงมือช่องดีมของเรานะ ผมไม่ได้ว่าเขาหรอกเฮ้ย เขาตีผมไม่โดน ก็แทนเขาตึงขนาดตีผมไม่โดนเลย ระวังเขาหยุดเวลานะ ผมไม่ชอบที่สุดเลยก็ตอนเขาหยุดเวลานั่นแหละ โดนไปดิก็อตแฮน รอบสังหาร อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย เข้าไป เข้าด่านแล้ว ผมเข้ามาอยู่ในด่านแล้ว ผมไม่ตกตายก่อน มาเดี๋ยวผมพยายามบัก พยายามบัก อย่าเพิ่งเริ่มแมตช์นะ ผมพยายามบัก พยายามบัก ไม่ให้บัก ไม่ให้เข้าไปอยู่ในสนามอะ ก็คือมีรอบนึงที่ผมติดบักไงนึกว่ามันติดตลอด โอเคช่างมันก่อน ที่รู้ บีติ้ง เบคอน เบคอนนี่มันเหมือนแฮกเกอร์เลย เอื้อ โดนเบคอนไล่ตบ เบคอนไล่ตบ เบคอนโหดนั่นน่ะ ใช้ได้ตลอด ability โอ้โหเบคอนนี้ผมว่าได้อันดับหนึ่งอะ มันตบโหดอะมันตบเก่งมาก เขาตบอย่างเก่งอะ กระโดดตบ 100% ที่ต้องกระโดดรัวๆแล้วก็ตบอะ ว่า 100% อะ โดนไปดิโดนไปดิ โอ้พวกมันเล่นกันขอบแมปอะเล่นที่อันตรายที่สุดละ ขอบแมปอะอันตรายสุด เราต้องรีบจัดการในเบคอนคนนี้ก่อน ก่อนที่ เราจะตุย อย่างที่เห็น นั่นแหละ เฮ้ย มันตบผมโดน มันตบโดนยังไงเนี่ย ผมยังงงเลย ผมรู้สึกว่าถุงมือนี้มันไร้ค่าละไอ้ถุงมือเนี่ย ถุงมือ ผีน่ะแต่ก่อน ผมก็ชอบใช้อ่ะนะ แม้ ก็มันไร้ค่าแล้วแหละ ดูพวกมันเล่น เล่นอะไรไม่เล่นนะมึงเล่นกับ God Hand เลยนะ เล่นอะไรไม่เล่นเล่นกับ God Hand ไม่อยากโดนอยู่เวลาฆ่าตัวตาย นั่นแหละดีที่สุด นิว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  นิวนิวนิวโอ้โหน่าอิจฉาว่ะ เดี๋ยวผมเอาถุงมือจากแบทละกัน ไอ้ถุงมือพวกนี้มันเหมือนไร้ค่า เอาถุงมือพิษดีไหม ถุงมือพิษ เนี่ยอยากได้ถุงมือเฟสเนี่ยอะไรอะ อันเฟสแบท โปเตโต้ อยากได้ โอเคหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรดีละไอ้สองอันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันแต่ผมอยากได้บ๊อบมากสุดละ คือผมโคตรอยากได้บ๊อบอะ เนี่ยพลังบ๊อบบ๊อบบ๊อบออตี้บ๊อบบ๊อบเรลลี่ไลฟ์พีเพิลโอ้โห คือแบบอะไรก็บ๊อบไปหมดอะ เลยผมอยากได้แต่ผมต้องมีถุงมือราคา 4,000 ก่อนซึ่งผมจะไปทำได้ยังไงเล่า โอ้จอแดงหมดเลยทำไมวะ ตึงอะโคตรตึงอะถุงมือ God Hand อะ คือแบบโอ้รอบสังหารไม่ได้อะ เฮ้ยไอ้นี่มันเข้ามาอีก เพื่อนผมนี่ไง ไอ้นี่ เดี๋ยวผมเฮ้ยแกล้งมันดีกว่าเอาถุงมือผีนั่นแหละไล่ตบมัน ถุงมือนี้ถุงมือนี้ อู้ดูมันไปใช้ถุงมือยาวอันยาวกากไป ไปเพื่อนไป ไปเข้าสนามรบ เข้าสนามรบกัน โอ้โหเพื่อนผมมันคงไม่รอดแล้ว <laughs> มันตกลงไปแล้ว เดี๋ยวผมจะค่อยๆฆ่ามันแล้วกันมันจะด่าผมว่าแฮกไหมเฮ้ยเฮ้ย เงี้ยเพื่อนผม 1412 MMW Y รอบสังหาร อยู่ดีก็โผล่มาตบ อุ้ย God Hand ระวังระวัง เราต้องระวัง God Hand เอื้อ ผมโดนมัน shake hand อื้อ โอ้ไม่ไหวอะอุ้ยโดนหยุดเวลาจนได้ยายา เออ นั่นแหละ ดีมาก ดีมากพวก fucking fucking เฮ้ย โอ้ อู้ผมเกลียด God Hand ไม่กวนมากอะโคตรกวนอะมันเอาแต่คนโหดๆอะ คือมันไม่เอา โอ้โห ดู ไอ้เพื่อนผมนะ มันก็ไม่เอานะ ดู ทุกคนดูดิ มันตัวป่วน เอาตบเพื่อนเราเหรอ เราจะเป็นคนฆ่าเพื่อนเราเอง เพื่อนผมไปแล้ว เออ ผมก็ไปเหมือนกัน แป๊บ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  โอ้ รู้สึกว่ามัน แอบปวดหูนิดนึง มันแอบปวดหู <laughs> เลยต้องออกมาทำแบบนี้ เร็ว สกิบดาปูดาบัต เดี๋ยวผมต้องหนไว้ก่อน ไหนว่าเพื่อนผม รอบสังหารเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนท่านผู้ชม ผมจะโดนมันตบ เออผมโดนดีมตบ fucking ดีม โอ้ เฮ้ยทุกคนจอแดง จอแดง อื้ออื้ออื้อถุงมือทาหนอน โอ้ถุงมือทาหนอนมาเลย อื้อ อื้อ โคตรแสบอะถุงมือทาหนอนอะ และไอ้นี่ก็ด้วย ไอ้ดีมเนี่ยแสบสุดละ เฮ้ย โอ้ what the ผมโดนมันดูด ผมไม่ชอบมัน มันดูดผมไปตายเลยอะไอ้ถุงมือเบคอนนั้นอะ โคตรน่าเกลียดอะ skill อะ โอ้โห ดูมัน ทุกคนดูมัน เพื่อนผมมันยังเอาถุงมือยาวมาเล่น เขาไม่เล่นกันหรอก <laughs> เฮ้ย บังอาจ บังอาจ มันมองไม่เห็นเราแต่มันตบเราได้ ตบโดนเนี่ยมันตบโดน อื้อ เพื่อนผมอีกแล้ว อื้ออื้ออื้อมันไก่นั่นแหละ แต่มันเล็งดีไงเป้าหมายมันเล็งดีที่สุดละ <laughs> อ้าว เฮ้ยทุกคน อย่าฆ่าผม อย่าฆ่าผม ไว้ใจ ไว้ใจ ไว้ใจตัวผม แม่งเออ อีกนิดเดียวเท่านั้นเอง เฮ้ยทำไมเสียงไม่มาวะ โอเค รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วเพราะผมอัดมา 12 นาทีแล้ว ขอโทษนะ เสียงหาย เดี๋ยว มันอัดอยู่ มันอัดอยู่ ผมรู้สึกแปลกๆนะ มันแปลกมากอะ เพื่อนผมไม่ได้ออกช่องผมด้วย <laughs> เว้ย โคตรเทพเลยเพื่อนผม มันได้ออกช่องผม Cringe เอาละ ตอนนี้แหละ อู้ ดู อู้ เพื่อนผมก็มาเกิด <laughs> มันล่วงลงมาจากที่สูง ตบแม่งเลย <laughs> อู้ เพื่อนผมปิวไปแล้ว โอเค ถ้าจบจากรอบนี้ผมจะเลิกเล่นไปเลย จะหยุดอัดคลิป โอเค เรียบร้อย คลิปนี้ จบลงแล้วครับ <laughs> โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไม่ใช่เพียงเท่านี้หรอก ปาไปตั้ง 13 นาที โอ้ my god ตบมือ <laughs> โอเค เจอกันนะครับ